สวัสดีครับผมนายกระตือมอารมณ์ดีนะครับวันนี้ผมก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตั้งใจไว้นานนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่นะครับวัดคำชะโนดนะครับหรือ คำชะโนดนั่นเองนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมา ถึงที่ ก็เรียกว่าถึงที่ของเจ้าปู่เจ้าย่านะครับนี่ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไป ไหว้ศาลเก่านะครับจะมีศาลเก่าด้วยนะฮะนี่ก็ก่อนที่จะ ไปเข้าไปข้างในนะครับวันนี้เรามาถึงช่วง พอดีพอดีเลยนะครับก็กึ่งเช้าเดี๋ยวเราจะมาใส่บาตรกันด้วยอ่ะเดี๋ยวตามไปดูครับว่าที่นั่นเป็นไงกันครับ นี่นะครับผมนายกระตือมลมดีก็ได้เข้ามาสู่ที่คำชะโนดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดินเข้ามาถึงศาลเจ้าปู่เจ้าย่านะครับนั่นคือศาลเก่าเขาเรียกว่าศาลเก่านะครับอันนั้นคือ สถานที่ที่เราจะต้องเข้าไปนะครับเขาเรียกหมายต่อไปนะครับนี่มาดูครับนั่นคือป่าคำชะโนดที่สวยงามนะครับเขาเรียกว่ามหัศจรรย์ของ ประเทศไทยหรือ Unseen Thailand นะครับนี่ที่นี่เลยนะครับนี่คือป่าคำชะโนดแล้วมาดูศาล เขาเรียกว่าศาลปู่ย่าที่ดั้งเดิมนะครับนี่ หลังนี้นะครับนี่อันนี้คือดั้งเดิมเลยนะครับ ผมเดินทางมาถึงผมก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะเจ้าปู่เจ้าย่านะครับเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับกับทีมงานนะครับทีมงานทัวร์บุญนะครับนั่นคือทีมงานของพี่อ้นนะฮะนี่ ผู้หญิงท่านนี้เลยครับแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับอันนั้นเป็น หน้าตาเขาออกเอเชียนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นคนอเมริกานะครับคุณแดนนี่นะครับเสื้อขาวนะฮะนะ นี่ฮะ ก็นี่ครับศาลเจ้าปู่เจ้าย่านะครับซึ่ง ถ้าใครที่เคยมานมนานมาแล้วจะรู้ว่านี่คือ ศาลดั้งเดิมนะครับใครที่เคยมาก็ต้องมากราบไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปสู่ด้านในกันนะครับกว่าจะเข้าไปสู่ด้านในก็ประมาณ2 โมง นะครับ2 โมงกว่านะครับแล้วค่อยเข้าไปตอนนี้คนไม่เยอะไม่เป็นไรครับตามธรรมชาติเลยครับนี่ครับ คนนี้ครับพามาทัวร์บุญนะฮะพี่อ้นนะฮะพี่อ้น แล้วก็ท่านใดที่จะเดินทางมาอย่าลืมนะครับเรามีที่ยังไม่เคยมานะครับที่ยังไม่เคยมาบอกไว้เลยว่ายังมีศาล เขาเรียกว่าศาลเก่าของ เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับอยู่ตรงนี้นะครับศาลหลังนี้นะครับเป็นศาลที่ ชาวจังหวัดชลบุรีนะครับหรือพี่น้อง ชลบุรีนะครับที่ซื้อมาถวายนะครับหรือนำมาถวายเจ้าปู่เจ้าย่า ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ30 ล้านนะครับ30 ล้านนะครับเลยซื้อ มาถวายเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ ก็คิดเอาเองกันแล้วกันว่ามหาศาลแค่ไหนนะครับสิ่งมหัศจรรย์มีอยู่จริงนะครับเจ้าปู่เจ้าย่าให้จริง นะครับถ้าเรามาด้วยความดีและความตั้งใจนะครับท่านมองเห็นนะครับว่าใครเป็นยังไงนะครับแต่มาด้วยจิตใจที่ดีงามเท่านั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ด้านในกันนะครับกับ ผมนายกันตืออารมณ์ดีวันนี้กับคลิป พาทัวร์บุญนะครับก็เรียกว่าทัวร์บุญกัน กับพี่สาวของผมนะครับพี่อ้นนะครับแล้วก็คุณเดนนี่นะฮะนี่วันนี้พาลูกหลานแล้วก็ทีมงาน มาถึงช่วงเช้าพอดีนะครับกับบรรยากาศเย็นๆครับอ่ะไปลุยกันต่อด้านในครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาสู่ภายใน ป่าคำชะโนดแล้วนะครับก็เมื่อสักครู่นะครับลืมถ่ายด้านหน้าเดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ ชมว่าทางเข้าเป็นไงสวยงามมากครับตอนนี้ผมก็เดินมา ภายในที่เขาเรียกว่าเป็นทางเดินนะครับข้างๆก็จะเป็น รูปปั้น พญานาคนะครับซึ่ง ทำยาวเลยนะครับและนี่คือป่าคำชะโนดนะครับซึ่ง ท่านอาจจะยังไม่เคยมากันหรือบางท่านเคยมาแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีความร่มรื่นร่มเย็นนะครับแล้วก็มีความชุ่มชื้น จะมี ความเย็นแบบไม่เหมือนข้างนอกนะครับเหมือนเราอยู่คนละ พื้นเขาเรียกว่าอะไรนะคนละที่กับ จริงๆเราอยู่เข้ามาปุ๊บผมอธิบายแทบไม่ถูกนะ จะมีความเย็นจะมีความแบบสงบนะฮะ นี่ครับก็จะมีต้นคำชะโนด นี่ไปทางนู้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ รอดได้พอดีนะฮะนี่ สิ่งมหัศจรรย์นะครับ เอาครับตามไปเรื่อยๆครับ นี่ ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยจะเป็นต้นมะเดื่อโบราณหรือเปล่าครับ ยังไม่ใช่นะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับบรรยากาศนู่นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับโอ้โหได้เห็นแล้วนะครับฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อย ไปชมกันนะครับนี่นะครับ ฮะนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ กราบไหว้สักการะ กับ เจ้าปู่ พ่อปู่แม่ย่าก่อนนะครับเอาครับ โอเคครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้มากราบไหว้บูชานะครับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับภายด้านในเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือศาล ที่เรา มากราบไหว้สักการะบูชาจุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับซึ่ง ดูครับดู เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับนี่
เมื่อท่านยืนได้ที่แล้วนะครับ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศนี้ก็มีต้นคำชะโนดล้อมรอบนะฮะนี่
ท่านใดถือพานบาสีให้หันหน้าพานบาสีเข้าหาตัวเองนะครับ
ก็คือนี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับก็ขอให้ท่านเอาออกจากถุงเลยนะครับ
ก็ด้านนู้นนะครับก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูจุด เขาเรียกว่าที่ เป็น Unseen Thailand อีกที่หนึ่งนะครับจะเป็น unseen สำหรับทุกๆคนนะครับก็คือนี่เลยครับ
อยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองปัจจัยในที่พานบาสี
ต้นมะเดื่อศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่
หรือจะแนบกับหมากพลูบุหรี่ของเราไว้ก็ได้นะครับ
ก็จะเข้าไปทางนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นมะเดื่อกันนะครับส่วนมาก จะมีโชคมีลาภกันตรงนั้นครับไปตามไป ตามคุณเดนนี่ไปนะฮะนี่อันนี้มาจากอเมริกาเลยนะครับ แต่ว่านี่ รักในพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ มาสานต่อนะ วันนี้ก็มาทำบุญมาเดนนี่นี่มาหลายครั้งแล้วนะครับ ผมนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะชาวต่างชาติมาเยอะกว่าเรานะ <laughs> อันนี้มาจากอเมริกานะจะมาถึงคำชะโนดนะครับ ผมนี่ อยู่เมืองไทยแต่ มาครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่ดู โอเคครับแต่อย่างน้อยครับผมถือว่า ได้เป็นบุญแล้วครับครั้งนี้นะที่ได้มา ไหว้พ่อปู่แม่ย่านะครับ เพื่อขอพรนะขอโชคขอลาภนะครับ กลับไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรานี่ครับ ต้นมะเดื่อศักดิ์สิทธิ์
ต้นมะเดื่อ
ต้นมะเดื่อภาษาอังกฤษนิดนึงครับภาษาอังกฤษแนะนำนิดนึงว่า ตรงนี้คืออะไรของไทยของคำชะโนดครับ คุณเดนนี่ครับ นิดนึง
อะไรภาษาอังกฤษเลย
ขอภาษาอังกฤษ
I don't know what you call ต้นมะเดื่อ in ภาษาอังกฤษ นะก็มันเป็นที่ว่าของ พญานาค where they come from underneath the tree.
อ๋อ
This is where they come out and go in.
ว้าว จุดนี้ยืนอธิบายตรงนี้ได้เลย
ยืนที่ว่า
โอเคครับ เชิญเลยครับ
This is where the พญานาค comes out from underneath the tree. This is where the gate
ว้าว
where they come out and come in and out and everything like that.
อ๋อ
So this is where it's very
ครับ
important and very
ว้าว
sacred.
ก็ต้นมะเดื่อ
อืม
ภาษาอังกฤษก็
ไม่รู้
<laughs>
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเราไป
รอผม Google ก่อนแล้วก็จะบอกนะต้นมะเดื่อมันชื่อภาษาอังกฤษอะไร
โอเค เดี๋ยวผมขอไปกราบไหว้ก่อนนะครับ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มาถึงแล้วนะฮะเอาละเดี๋ยวผมเนี่ยฮะ เราก็จะมากราบไหว้ในจุดนี้นะฮะคือจุดที่2หรือจุดที่3ก็ได้ครับ ใครบางท่านก็อาจจะไปทางน้ำก็เรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะบางท่านก็มานี่เลยนะครับเดี๋ยวผมขอกราบไหว้ก่อนนะครับโอเคครับ เอาละครับ หลายๆท่านที่เดินทางเข้ามาก็บางท่านก็ นั่งสมาธินะครับ บางท่านก็กราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ดุลพินิจแต่ละท่านนะครับ แล้วแต่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับบรรยากาศมีทุกรุ่นนะครับ มีทุกวัยนะครับนี่ ป่าคำชะโนดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่แค่ นี่ครับขอบเขตนะฮะขอบเขต ทางนู้นก็ไม่มีแล้วนะครับ ทางนู้นก็คือจะไปทางถนนแล้วนะ ครับ เดี๋ยวเราไปสู่ด้านในต่อนะครับ อันนี้ต้นมะเดื่อใช่ไหม แต่เขาไม่ให้ลงนะเนาะเมื่อก่อนลงได้นะเดี๋ยวผมไปดูทางนู้นก่อนนะครับ เพื่อจะเจอโชคเจอลาภไปบอกพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube นะครับไป